ก่อนจะไปชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมด้วยละกันนะครับ ไปเราไปดูคลิปในวันนี้กันเลยโลสเก็ต let's go
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอิดและในวันนี้มาอยู่กับเกม Call of Duty Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาสอนเทคนิคการแต่งปืน Kilo หนึ่งสี่หนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งปืน Kilo หนึ่งสี่หนึ่งนะครับมันโดน nerf มาในซีซั่นนี้นะครับแต่ว่ามีคนเล่นอยู่นะครับยังมีคนเล่นอยู่และก็เป็นคนแบบเยอะมากเลยนะครับที่เล่นปืนนี้นะครับถึงแม้ว่ามันจะโดน nerf นะครับก็ยังมีคนเล่นเนาะก็คำเตือนครับอาจจะมีเสียงนก นะครับอาจจะมีเสียงนกอย่างรุนแรงนะครับก็ต้องขออภัยกันด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้นกมันเยอะนะครับไม่รู้เป็นอะไรนักหนานะครับ ก็เข้าเรื่องกันเลยแล้วกันปากกระบอกนะครับผมจะใช้เป็นตัว mono นะครับก็คือเพิ่มระยะ damage แล้วก็เก็บเสียงนะครับผม ต่อไปลำกล้องปืนนะครับก็จะใช้เป็น เอ็ม ไอ พี เอช ดี Light Barrel นะครับก็คือ ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับผมแล้วก็ ระยะ damage นะครับเพิ่มระยะ damage แล้วก็ลดแรงดีดแนวนอนนะครับผม แล้วก็พันท้ายนะครับผมก็จะใส่เป็นไม่ติดพันท้ายนะครับก็คือโยกไวแล้วก็ซูมไวนั่นเองนะครับต่อไปก็จะเป็นใต้ลำกล้องนะฮะก็จะใช้เป็น Strike Foregrip นะครับก็คือลดแรงดีดแนวตั้งแล้วก็ลดความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับ อ่าต่อไปก็จะใช้เป็น magazine เจ้าตัวนี้นะครับก็คือเจ้าตัว B นะครับก็คือบวกความจุ magazine เพิ่มเป็นยี่สิบนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Kilo นะครับส่วนของอื่นๆก็จะเป็นพวก Thumper ระเบิดอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็แน่นอนครับวัยรุ่นเก็บแต้มนะครับก็ไปลุย rank Hardpoint กันเลยดีกว่านะครับทุกคนก็ไปดูกันเลยครับ let's go
เอ่อคือว่ามันจะจบเกมอยู่แล้วแล้ว เพิ่งเข้าเกมมาคืออะไร <laughs> โคตรงงอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะมันมันเพิ่ง มันจะจบเกมแล้วผมเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะมันแปลกๆนะ
เอาเอาใหม่นะครับทุกคนเมื่อกี้เอ่อเกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อยนะฮะก็คือเข้าเกมปุ๊บแล้วแม่งจะจบเกมอยู่แล้ว <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ก็ ถ้าเราเข้ามาในกลางเกมนะครับแรงก็จะไม่ลดนะครับแต่แต่เพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับฟึบโดนด้วยเป็นไงล่ะ ธรรมดา ชิระเบิด สวย เฮ้ย เฮ้ย ผมมั่นใจว่าผมขึ้นไปเจอแน่ ขวาครับ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ดีหว่า เดี๋ยวนะ หลอนจุดเกิด ตาย ตาย ตรงนี้มีครับ ขวาครับ ตาย มาแล้วครับ ตาย เอื้อ ตัวลุมเมื่อกี้ นี่ไงแล้วซอมบี้ ซอมบี้ ยิงมัวไม่ได้ นี่เลยบาซูก้าไปเลย วาบ
Nope.
เฮ้ย โอ้โห เกินไป เกินไป ตามไอตัวนั้นไม่ได้สักทีน่ะ ถึงเวลาแล้ว ตุ้ม เออโอ้เพื่อนอยู่ทั้งสามคนไม่ช่วย ปาระเบิดไปฮะ เออ เต็มหน้าเลย โดนเอาคืนซะแล้ว ซ้ายมา เย้จู นี่ทะลุควันไปดิ ตามด้วยระเบิด นี่ปาระเบิดไป เฮ้ยหลัง เอาไม่ใช่ตัวนี้เหรอ เอ้า อย่างวะ โอเคครับ เออ สวยเพื่อน ตายซะ ตูดแตกอะมึง ตูดแตกไป ตูดแตกไป ฮัลโหล ท้าย โหเซนที่กันเขาฮะ อือหือ ไม่ได้ฮะ มุมเขาได้เปรียบกว่าเรานะ ไปข้างบน ลงมาแล้วเฮ้ย
เกราะ เขาใส่เกราะฮะ
สวย สวย เอื้อ เกือบตาย หลังเข้า โอเค สวยเพื่อน ตอนนี้ แตกครับ อีกตัวหนึ่งก็มา เอื้อ เพื่อน ตายต่อหน้าเลย สวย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  อืม เจอหน้ากันพอดี Nope. อืมไม่ตาย โอ้ยปาเลย <laughs> ปาเอาไปข้างนอกเฉย ไม่เป็นไรนะ ตาย เออโอ้เพื่อน นายที่ทำอะไรเลยเนี่ย ไม่เป็นไรฮะ ปาระเบิดไปฮะ เฮ้ย ตาย ตาย เอ้ยโหสองท่าน มันมาสองด้านเลย Cluster Strike ตามด้วยเฮลิคอปเตอร์ แตกหนึ่ง โหตรงนี้บังนะครับ ได้อยู่ โอเค โอ้โหพัง เฮ้ยแต่ถือว่า ใช้คุ้มนะฮะใช้คุ้มอยู่นะฮะ มาแล้ว ตายหนึ่งอีกตัวนึงก็มาเอ้ย โอ้โห หลายตัวมากครับ แถมมี sentry gun มาด้วยนะเห็นอยู่ อืมเกินไปเกินไป อุ้ย Yes sir โอ้ย Yes sir ต้องเล่นเหลี่ยมนะครับ ขวามานะครับทุกคน ตาย ตายเอื้อโดนระเบิด เมื่อกี้ไม่มีเวลาหลบนะครับถ้าเราหลบเนี่ยแม้แต่นิดเดียวนะเราตายแน่นอน สวยงาม อียา อียาเฮ้ย ไอยา เฮ้ยไอยาหมอบก่อน ไอยาไอยาโอ้โหเป็นไง โอ้โนหนึ่งโนหนึ่งโนตึงฮึบฮึบ ฮึบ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  ฮึบสวย อีกตัวเข้ามาในจุดไหนวะ ไม่เห็น อ้าว อ้าวอย่าพึ่ง reload ก่อน เออ อ้าว แต่ว่ายิงมั่วไปหมดแล้ว มันเข้ามาในจุดแล้ว โอ้สวยเพื่อน อื้อหือโคตรเดือด จังหวะเมื่อกี้นี่โคตรเดือดเลย อ้าวโดนด้วย สวย สวยที่โดนนะฮะ ถ้าไม่โดนก็ไม่เป็นไร ข้างหน้ามา เออ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะ ก็ตามเมื่อกี้ <laughs> ตามเมื่อกี้ก็คือกดเข้ามานะครับ แล้วก็จะกดอัดนะครับ ดันเข้ามากลางเกมนะครับ แล้วประเด็นคือกลางเกมไม่เป็นไรนะครับ คือมันจะแพ้แล้วอ่ะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Kilo หนึ่งสี่หนึ่งนะครับทุกคนก็ไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในภายคลิปหน้านะทุกคนก็สวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย